ไม่มี
อร่อยค่ะ
เสื้อนี้ 209,000
เยน
เยน
โอ้ no สีนี้สวยมาก แถวจ้าแม่มันต่อขึ้นไปข้างบนน่ะ จะได้ดูไหมวันนี้ ให้เยอะนะ อูนิให้เยอะเนาะ สรุปใส่ซอสกับไม่ใส่ซอสไหนอร่อยกว่า
ชุ่มฉ่ำไหม
สวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงโตเกียวเหมือนเราไหม คลิปนี้ตาและครอบครัวจะพาไปโตเกียวช่วงใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ไปอัปเดตอาหารการกินร้านอาหารต่างๆ แหล่งท่องเที่ยวว่ามีอะไรใหม่บ้าง แน่นอนค่ะ วัดเซนโซจิต้องไป harajuku Shibuya โอมาเตซันโดะแคทสตรีทที่สำคัญไปตลาดปลาที่กินซ่ากันค่ะ แนะนำค่ะ ระวังตอนดูตลาดปลาสึกิจิแล้วน้ำลายไหลตามนะทุกคนมันดีมากๆเลยค่ะยังไงไปดูกันเลยค่ะ ครั้งนี้เราเลือกลงสนามบินฮาเนดะค่ะดีมาก สนามบินมันไม่ใหญ่ เวลาออกจาก gate มาเพื่อจะต่อรถไฟไปในเมืองอะคือมีอยู่ข้างหน้านั้นเลยทุกคน มันสะดวกสุดๆเลยค่ะ แม้แต่การต่อแถวซื้อบัตรพาสโมคนก็ไม่เยอะวุ่นวายเหมือนนาริตะ แนะนำมาก ซึ่งบัตรพาสโมนี้นะคะ ทุกคนซื้อไว้คือดีมาก ไม่ต้องมานั่งกดตู้ซื้อตั๋วทุกครั้งที่ขึ้นรถไฟ แล้วเราก็สามารถใช้ซื้อของในมินิมาร์ทต่างๆ ได้ด้วยนะทุกคน คือไม่ต้องวุ่นวายกับเหรียญบัตรนี้นะคะ มีอายุทั้งหมด 28 วันค่ะ เติมไปก่อน 1,500 เยน ตัวเนี้ยไม่หักค่าธรรมเนียมอะไรเลยก็สามารถใช้ได้ 1,500 เยนเลยค่ะ เราสามารถเติมเงินได้จากตู้ง่ายๆ ตามสถานีต่างๆ เลยค่ะ ทุกคนสะดวกสุดๆ แนะนำค่ะ ครั้งนี้เราพักโซนอาซากุสะค่ะทุกคน จากสนามบินฮาเนดะไปถึงอาซากุสะคือใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง มันฟินมากไวมากๆเลยค่ะ มาถึงโตเกียวแล้วแล้วก็มานอนย่านอาซากุสะไม่มาไม่ได้เลยก็คือวัดเซนโซจิหรือว่าวัดโคมแดงที่เรารู้จักกันนั่นเองนอกจากจะมาไหว้ขอพรพระแล้วที่นี่ไม่มาไม่ได้เลยคือเช็คอินอาหารการกินทุกคน ขนมเอยอะไรเอยคือมันแบบจุบจิบจุบจิบเยอะแยะเต็มวัดไปหมด มันน่ากินไปหมดเลยค่ะทุกคน ล่าสุดที่ตามมาเที่ยวก็คือก่อนโควิดนะทุกคนตอนนี้ร้านอาหารร้านขนมคือ โอ้โห เยอะมากๆ แล้วก็อัปเดตมากๆน่ากินสุดๆค่ะ หลังจากเราถ่ายรูปเช็คอิน ผ่านซุ้มประตูโคมแดงยักษ์ดานาเรียบร้อย ก็จะเจอกับถนนนากามิเสะแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นถนนช้อปปิ้งก่อนที่จะเข้าไปถึงในตัววัดค่ะ เมื่อเข้าไปถึงวัดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมปัดเป่าความเจ็บป่วยของเราด้วยควันธูปสักการะเทพคันนอกภายในอุโบสถค่ะ อย่าลืมเซียมซีทำนายดวง แล้วก็ชื่นชมความงามของเจดีย์5ชั้นแบบนี้เลยทุกคนสวยมากๆเลยค่ะ เครื่องรางของวัดอาซากุสะก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กันค่ะ ตอนกลับออกไปก็อย่าลืมซื้อของฝากที่เป็นกิมมิคของอาซากุสะนะทุกคนมันน่ารักมากๆ ข้างนอกหาซื้อยากนะ มีข้างในเนี่ยทั้งนั้นเลยเยอะมากๆเลยค่ะ นอกจากถนนเส้นหลักนากามิเสะทางเข้าวัดแล้วนะคะ ด้านข้างๆเนี่ยถนนคือหลายสายหลายเส้นมาก ของกินของฝากคือเยอะมากๆ จุดถ่ายรูปเช็คอินก็มีเยอะไม่แพ้กันนะคะ แบ่งเวลามาที่อาซากุสะเยอะๆหน่อยนะ Day 1ค่ะมาถึงแล้ววันนี้คือแบบ เสียงคือขึ้นจมูกไปเลยเพราะว่าหนาวมากวันนี้วันที่ กลางเดือนพฤศจิกายนนะคะทุกคนแบบแค่นี้ไม่พอนะต้องมีหน้ากากถ้าใส่หน้ากากเหมือนป๊าป๊าแบบนี้อ่ะแล้วก็ใส่หมวกสักนิดนึงเนาะถุงมือสักหน่อยมันไม่อยู่จริงๆเพราะว่าวันนี้คือ10ต้นๆองศาตอนเช้าคือต้องหนาวมากแน่ๆอันนี้คือตอนใกล้5 โมงค่ะ 10 โมงครึ่ง 5 โมงก็คือมืดประมาณนี้เลย สวยมากแล้วก็เย็นมากๆค่ะสดชื่นมากๆเลยวันแรกเราไม่ได้ไปไหนมากนะคะเมื่อเช้าไปแบบวัดโคมแดงมาก็คือไปโซนอาซากุสะมาเนาะก็คือใกล้ที่พักสุดๆแต่ประเด็นก็คือเข้าใจว่าใบไม้จะเปลี่ยนสีแล้วมันยังไม่ค่อยเปลี่ยนสีเลยค่ะมันก็ยังเขียวๆอยู่เนี่ยเห็นทุกคนขอบข้างทางแต่ตอนยังไม่ได้ไปพวกสวนอะไรที่เขาบอกว่าไปดูใบไม้เปลี่ยนสียังไม่ได้ไปนะเดี๋ยวลองดูวันอื่นเนาะว่ามันจะเปลี่ยนสีหรือยังอันนี้คือกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะ มุมนี้คือสวยมากๆ ฟินมากๆ โตเกียวสกายทรีกับฟองเบียร์อาซาฮีสีเหลืองสดใส เดินมาหลังโรงแรมนิดเดียวจะเป็นคลองเป็นแม่น้ำแบบนี้สวยมากๆ ส่วนเรือนี้เป็นร้านอาหารนะทุกคนคือฟินแล้วก็โรแมนติกสุดๆ มันดีมากเลยค่ะ วันนี้เราจะไปตามใบไม้เปลี่ยนสีกันค่ะที่โซน Shibuya Harajuku และพลาดไม่ได้เลยนิยมมากเดี๋ยวนี้เขาไปเที่ยวกันนะทุกคนก็คือโอโมเตะซันโดะแล้วก็แคทสตรีทค่ะ ออกจากสถานี Shibuya นะคะยังไงก็ต้องเจอร้านช็อกโกแลตนี้ตลอดเลยร้านลีนิงชอบมากๆนี่มาทีไรก็มาทุกทีเลยค่ะร้านนี้คือมันผ่านตลอดอะเนาะ ก่อนที่จะไปตึกแบบพวกห้าแยก Shibuya อะไรเงี้ยก็จะเจอตึก สตาร์บัคอย่างเงี้ยก็จะเจอนะใกล้ๆไม่ได้ไกลมากค่ะ แวะมากินนะ น่ารักมากเลย อันนี้เรามาซื้อมอคค่าดาร์กนะคะน่ากินมากๆเลย มอคค่าช็อกโกแลตนะคะ ก็ กาแฟอ่อนๆแล้วก็ ช็อกโกแลตหอมๆไม่ได้แบบจัดมากทั้งคู่ก็คือพอดีพอดีทั้งคู่นะอร่อยมากเลยนี่ มีแบบ กรุบกรับ crumble ข้างบนเราชอบมาก
ไม่เข้ม
อร่อยไหมฮะชาเขียว
อร่อย
หอม <laughs>
มีก็
ถัดจากร้านช็อกโกแลตมาเมื่อกี้คือก็ชิลๆนะฝนมันตกก็คือร้อนด้วยเหม็นด้วยนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ ได้กินแล้วโอโคโนมิยากินี่ทำเองไม่รู้หรือว่าเขามาทำให้ไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะ แล้วก็คนเยอะมากๆนะในร้านกว้างมากๆเลยค่ะข้างในดูนี่ แต่เรานั่งแบบริมหน้าต่างเพราะว่าริมประตูเพราะว่ามันแบบมีกลิ่นนิดนึงนะทุกคนคือเริ่มต้นวันด้วยอาหารมีกลิ่นนะ แล้วก็ผ้าก็คือแบบ สู้ต่อไป น่ากินไหม
ฝนหยุดแล้ว
<laughs> ฝนหยุดแล้วน่ากิน
น่ากิน น่าจะอร่อย
น่าจะอร่อยเนาะแต่ใช้เวลาผัดนิดนึงเนาะแต่ว่าคนเยอะแน่ดูดิเก้าอี้อ่ะอ๋อแต่ร้อนหน่อยนะดูเก้าอี้ยาวมาก
ร้อน
ก็ระหว่างรอผัดเราก็มาเดินดูข้างนอกก่อนได้ค่ะ เพราะว่าใช้เวลานิดนึงแต่ว่าน่ากินมากแล้วก็ข้างในกว้างเนาะ
ใช่
คนเยอะนะ
นั่งสบายแต่ร้อนอยู่
ใช่
เพราะว่าเป็นอากาศ
มีเบียร์ด้วยนะ เออ ตอนกลางคืนกินเบียร์น่าจะแบบ
กลางคืนต้อง แต่มันร้อนอ่ะกินเบียร์กินข้าวอย่างเดียวเลยล่ะ
อร่อยอยู่ โอเค เดี๋ยวรีวิวนะคะ
อ๋อคล้ายๆน้ำมันนั้นเลย ของอะไรอย่างก็คาโอยากิอ่ะ
ไม่มีหรอก
<laughs> เลยเถอะอร่อยไหมซอสอร่อยเนาะ
อร่อย นี่กับหมูนี่หมูมีหมูสองอัน
มีอร่อยใช่ไหมคะ
คล้ายๆทาโกยากิ
อืม ใช่
กับอะไรนะยากิโซบะรวมกัน
<laughs>
อร่อยดี
พูด พูดไหม
ปวด
ขอน้ำพูดว่าอะไรคะ
Water peace
พูดว่าอะไรนะคะ
โอเค
<laughs> เคยทำงานที่โรงงานญี่ปุ่นพูดว่าอะไรนะ
8 ปี
water water
มาดู
ของเราพูดว่าอะไรนะ
Water peace
อะไร <laughs> ใครจะได้น้ำตอนนี้
ยังไม่ได้สักคนเลย
<laughs>
พนักงานไม่ผ่านมา
อร่อยค่ะผ่านเลย ไม่ผ่านแค่กลิ่นเท่านั้น โกไปกันต่อค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะเดินไปร้านรองเท้านะคะ ตามล่าหารองเท้ากันวันนี้ป๊าป๊าไปไหนนะ
ชีส
ไปคิด
ดูรองเท้า
ไปดูรองเท้าก่อน ก็คืออยู่ที่ Shibuya นี่แหละ ก็ลอง search หาใน Google ได้เลยนะ เดินจากห้าแยกมาย้อนกลับมาอีกน่าจะแบบแถวโอโมเตะซันโดไม่แน่ใจ ลองไปดูก่อนนะคะ มาเที่ยวแถวนี้คือช็อปเพียบเลยนะคะอันนี้คือหลุยส์วิตตองเนาะแล้วก็จะมีกุชชี่แล้วก็ช็อปต่างๆข้างหลังนี้เยอะมากมีดีเซลด้วยนะจ๊ะ ช็อปเยอะมากๆที่นี่ ตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วแต่ว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าจะตกอีกทีบ่ายสองบ่ายสาม ไม่แน่ใจเลยแต่ว่าค่อนข้างแม่นนะบอกจะตกก็ตกบอกไม่ตกก็ไม่ตกจริงๆจ้ะคิดคนชอบรองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าที่เป็นแบบ street นะคะ คือดังมากในญี่ปุ่นช็อปสวยมากๆนะทุกคนสวยมาก ช้อปปิ้งอะไรคะกางเกง โอ้สวย เสื้อสวยมากเลยอ่ะ ชอบตัวไหน
อันนี้สวยนะครับ
โอ้เท่มาก
แต่ไม่ได้ใส่
<laughs> ที่ไทยไม่ได้ใส่สวยมาก
เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน
ใครชอบสไตล์นี้แบบ มาตกเลยนะโดนแน่ๆ
เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูก่อน
คิดอะก็คือของสวยแล้วก็จะแพงหน่อยนะกางเกงป๊าป๊าเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ลดแล้วเหลือ 6,600
6,600หมายถึงกางเกงป้าเหรอ
อ่า
6,600 บาท
เสื้อนี้ 209,000
เยน
เยนตก
โอ้ no
50,000
50,000
50,000 กว่าบาทช็อกแต่สวยนะ
ใช่
แต่หนักอึ๋งเลยครับ
สวยมากเลย25
ตอนนี้แบบเสื้อผ้าวัยรุ่นเยอะมากๆนะทุกคนเข้ามาแวะดูได้เลยค่ะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยช็อป อ๋อ
DIY yeah.
ก็คือ buy strap เองได้ อันเนี้ยน่ารักมากๆเลย แต่ว่าอันนี้สวยนะเนี่ย อันเนี้ยหลุยส์วิตตองเนี่ยสวยใช่ใช่ ร้านน่ารักมาก เนี่ย อันนี้คือ573เท่าไหร่525ถ้า tax refund เออ อันนี้น่ารักสีขาวอ่ะ แต่ลูกอยากได้สีดำ วันนี้สวยมากประมาณ11,000
มีหลายสีด้วยมีสาม
โอ้สวย สีนี้สวยมาก พนักงานที่ร้านน่ารักมาก คือแบบให้ลองเอาไหมอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ราคาก็คือแรงอยู่นะ มันเป็นมือสองที่ ไม่ได้แหละโอเคอะแต่อย่างเมื่อกี้บางชิ้นก็คือพอๆกับมือหนึ่งเลยก็คือโอแพงอยู่ แต่ว่าก็น่ารักมากๆค่ะ แนะนำนะลองมาดูค่ะ เดินเส้น Shibuya มาเรื่อยๆทุกคน เดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเจอพวกแบบ นี่ช็อปต่างๆ นี่คือ ของสวยเยอะมากๆนี่นะ นี่ ของเขาก็จะสวยมากๆเลย แล้วก็มีแบรนด์เนมเมื่อกี้คาเมเลีย1ล้านเนาะ ก็คนไทยก็เข้าเยอะอยู่นะเราเห็นคนรีวิวเยอะอยู่ ร้านน่ารักจริงๆ อันนี้คือออนอยู่ข้างกับพอลสมิธนะคะ หน้าถนนโอโมเตะเลย คือแถวจ้าแม่มันต่อขึ้นไปข้างบนน่ะ จะได้ดูไหมวันนี้ ซาริโอหรือฟิกเกอร์ใดๆ คือทักเลยต้องเข้าไปร้านนี้เลยจ้ะ เข้าไปดูกันพี่กระบี่น่ารักมากๆเลย อันนี้ของผู้ชายใช่ไหมชั้นนี้
อันนี้ของผู้ชายครับผม
มันชั้น3ของผู้ชายแล้วก็ชั้น4ของผู้หญิง แต่ว่าคุณผู้หญิงได้อันนี้ค่ะ <laughs> แต่ละชั้นของคิดดี้แลนด์นะคะ เราจะพุ่งตรงไปชั้น4ชั้น3แล้วก็ชั้น2สรุปไปหมด <laughs> มามี cinnamon roll ของเธอ เธอชอบมาก นี่ น่ารักมากๆเลย คือบางอย่างอะที่ไทยไม่มี ไม่เคยเห็น กิฟในตำนานอื้อเลย ที่นี่เท่าไหร่คะ ซื้อกันเท่าไหร่ทุกคน นี่ไงเยอะมากเลย
ใช่คายาโน่ไม่มี
เหม็นบุหรี่นะคะ เส้นแถวนี้แบบ Cat Street เนาะ คนก็จะแบบดูดบุหรี่ไปด้วยเลย แต่ว่าเสื้อผ้า street คือเยอะมากๆเลยนะ เส้นนี้ดู มาเดินเล่นกันได้ใครชอบเสื้อผ้า street หรือว่าหารองเท้าที่ไม่ค่อยมีเป็นแนวๆหน่อยเงี้ย มีหมด สวยสวย
อ่ะเอาไหนเอานี่หนึ่งอัน
เอาอันนี้
เอานี่หนึ่งอัน
ได้ นี่เขาก็จะมีน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งเพิ่มได้พวกท็อปปิ้งต่างๆ ไข่เอย อะไรเอยเห็ดเหิดนี่ได้หมดเลยนะ ก็เรียกเขาได้จ้ะ อร่อยมาก ฮัลโหล วันนี้เรามาอูเอโนะพาร์คค่ะ โปรแกรมเราคือมาถ่ายรูปกับใบไม้เปลี่ยนสีแต่เขียวไปหมดเลยจ้า
เขียวอยู่เลย
เขียวไปหมดเลย ไม่แดงไม่ส้มไม่เหลืองเลย คือตาวเคยมาโตเกียว ตอนต้นเดือนธันวาอยู่ปีหนึ่งนะ อันนั้นรู้สึกว่ามันแดงกว่ามากเนาะ
ใช่
โอ้ นี่ เขียวไปหมดเลยจ้า โอ้ จะมาถ่ายรูปใบไม้เปลี่ยนสีเอยอะไรเอยคือแต่ว่าพยากรณ์เนี่ยมันก็คือประมาณการเนาะ แต่ต้องมาเลทกว่านั้นหน่อย Green Park อันนี้สวยมากเลยอ่ะ อันนี้สวยมาก มันก็บางจุดเนาะ นี่ Ueno Park เขามาถ่ายรูปตรงนี้กันทุกคน คือถ้ามันแดงนะ มันสวยฉ่ำวงมากเลย แต่ตอนนี้คือ เขียวอือเหมือนว่าเราเลยจ้า นี่ ก็ได้รูปเล็กน้อยแล้วกับแดดแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็น่ารักสีเขียวสีฟ้านะ ส่วนใหญ่คนน่ะจะมาออกกำลังกายซะส่วนใหญ่ ส่วนตรง Ueno Park อะค่ะ จะใกล้กับอเมโยโกะแล้วก็ตรงสถานีโอเอโนะที่แบบสถานีใหญ่เลย ถ้าใครมาแล้วก็เลยไปเที่ยวอเมโยโกะไปช้อปปิ้งไปกินข้าวอย่างเงี้ยโอเค ตอนนี้เรามาตลาดปลาซึกิจิค่ะ ก็คือลงสถานีซึกิจิเลย แล้วก็มีชื่อข้างหลังอีกหน่อยนึงนะง่ายทุกคน แถวยาวมากแล้วก็อาจจะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่า
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก วันนี้อยากกินอะไรคะ ปลาเผา ปลาเผา ดูไหม ไม่ใช่ปลาดิบใช่ไหม เป็นปลาเผา ก็คือเป็นย่างเสียบไม้ ใช่ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ ดูคนสิทุกคน โหดร้ายมาก อันนี้คือมา 11:30 นะคะ เขาบอกว่าตอนเช้าก็คือคนเยอะมาก ก็เลยลองมาแบบไม่เช้ามากดูเนาะ กินไหม กินได้เลย อันนี้กินได้เลยกับโอตาเตะ โอเคไหม คือแถวนี้มันก็จะมีหลายซอย แล้วก็สามารถเข้าซอยได้ แล้วก็ข้างนอกได้เนาะ
ใช่ วนไปวนมาเดินผิดถนนได้เดินในซอยได้ในซอยคนก็จะเยอะหน่อย
อืมใช่ ใช
วันนี้ขนาดมาเกือบ11
่
โมงแล้วเนี่ย
อันนี้จะเที่ยงแล้ว
ใช่
อืม
เออใช่จะเที่ยงแล้วคนยังเยอะอยู่เลย
ร้านค้าเยอะมากๆ คือขอบข้างทางในขนมน่ากินไปหมดเลยค่ะ <laughs> คนเยอะมาก คนเยอะมาก ได้เลยไป อันนี้น่ากินมาก ไปต่อแถวค่ะ อ๋อ แอนเอาที่มีอูนิเหรอ โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้แล้ว เราก็ต้องกินอูนิก่อนเนาะ เรากินอูนิ คนละอันนะ อืม อูนิหวานมากจ้า หวานมาก หวานมากแล้วก็หอยเนาะ หอยร้อนไหมคะ
ใส่ปลาหมดเลย
อืม ดีกว่าร้านแรกจริง
อืม
เยอะมาก
อืมต้องทั้งหมดเลยใช่ โอเคถูกใจถูกใจ
อร่อยกว่าร้านแรก
<laughs> ดูน่ากินก่อนเนาะ
จะเป็นมันๆแต่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าหอยมันกินไปหมด
อ๋อ หอยมันกินไปหมด งั้นต้องแยกกินเนาะ ต้องแยกกิน
อืม
อร่อยไหม อ่ะให้เยอะนะ อูนิให้เยอะเนาะ
นี่
อืม อร่อย มันหวาน มันหอม มันมัน แล้วก็ได้ปรุงรสด้วยจากปลาไหลนะ มันอร่อยมากเลยค่ะ
ลูกใหญ่
จะอร่อยไหม
กินดู
<laughs>
หวานหอมอร่อย หาปูไหม หวาน
มันไม่ได้ขึ้นเหมือนของเมืองไทยอ่ะ
ใหญ่มาก
หวานลองกินดู
หอยเม่นนะคะ อีกร้านหนึ่งเป็นหอยเม่นสดๆเลย สรุปใส่ซอสกับไม่ใส่ซอสไหนอร่อยกว่า
ซอส
ใส่ซอสเหรอโอ้เหมือนใส่ซอสอร่อยกว่า หวานมาก หวานมากเหมือนร้านเมื่อกี้แหละ ร้านเมื่อกี้ก็สด
แต่อันนี้สดอันนี้สดเมื่อกี้มันน้อยหนึ่ง
ใส่เค็มไปหน่อย เราใส่ซอสอร่อยกว่า มันๆหอมๆหวานๆอร่อยมาก ใหญ่มากๆเลย
จนทำไม่ได้
แต่มันเย็น
เนาะน่ากินเนาะ เออน่ากินแถวยาวมากๆเลยค่ะ แถวยาวมาก คนเยอะมากๆเลย เป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบ
<laughs> ชอบอะไรสุดคะ
อร่อย เนื้อเนื้อเนื้อ
ชอบเนื้อร้านแรกเนาะมันเป็นวากิวมันมีชอบอะไรที่สุด
ใช่
หอยเชลล์อร่อยสุด
หอยเชลล์สุดป๊าป๊าชอบอะไร
ชอบหมดเลย
<laughs> เราชอบอูนิเฉยเลยใช่ไหม
อูนิเพิ่งกินครั้งแรกชอบชอบ
ใช่ไหม
โอ้ใหญ่มากเลย ขนมจิ๋วเฉยๆ
เออวันละลูก
แต่คนที่ชอบ
องุ่นอร่อย
ใช่เป็นคนชอบขนมจีบอยู่แล้ว
<laughs>
สีซีดๆแต่หวานหอม
อันนี้สีชมพู อันนี้สีอะไร อันนี้สีแดง
แดง
สีชมพูหอม
หวานไหม
หวานหอมหวานไม่มากแต่หอม มันเหรียญ
อร่อยกว่าร้านแรกนะใช่ไหม
อร่อยกว่าร้านแรก
<laughs> สตรอเบอรี่อันไหนอร่อยกว่ากัน
สีชมพูสีแดง
สีไอ้ซีดๆเนี่ย
ลูกกินอยู่
มันหอมกว่า
อ่า
ไอ้ไข่ธรรมดาเนี่ยใช่ไหม
อร่อยหอม หวาน หวานมาก <laughs>
หวาน
ชอบกินไข่หวาน
หวานเลยหวานแล้วนะใช่ไหม
มันหวานมากหวาน
อร่อยมาก
หอมมากเลยอ่ะ
อันชิ้นหนึ่งเกือบร้อยไอ้เกือบมัน500อ่ะมีหกอัน
ใช่
โอ้หอมมาก อันนี้เมลอน หอมมาก
มันไม่เหมือนแตงแบบบ้านเรา
อืมอืมอืม
ชุ่มฉ่ำไหม
เยี่ยมไหม
อืม อืม
แพง
อืมหอมมาก
ชิ้นเกือบ 100 เหรียญ
อืมอืมอืม
<laughs> ร้อยเยน
หอมมาก
นี่ไงร้านไดฟุกุสตรอเบอรี่นี่ไง
ใช่
ตัง
สตรอเบอรี่ที่นี่อร่อยกว่าที่อาซากุสะ
วิล่า ใช่
อันนี้ก็คือทางหัวลู่นะคะ เหมือนที่ไต้หวันเลย แต่ว่าใหญ่กว่ามาก แต่สตรอเบอรี่ตรงไดฟุกุไม่ใหญ่แต่อร่อยนะโอ้ อร่อย
อร่อยไหม อร่อยกว่าไต้หวันไหม
มันเป็นน้ำตาลแบบไม่ได้ร้อนที่ไต้หวันมันร้อนเลย อันนี้ไม่ร้อนแต่ว่าหวาน แล้วผลไม้มันอร่อยกว่า
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายที่ตลาดปลานะคะ คือ
ของป้าประมาณ17,000 18,000อ่ะ
เยนของเราล่ะ
ของเราประมาณ11,000
11,000อ๋อ 11,000อ้าวทำไมของป้าแพงกว่า
ไม่รู้
ป้ากินนะทะเลเยอะกว่าเหรอ
ไม่รู้
ไม่นี่มีเนื้อ
เห็นอะไรก็กินเห็นก็กิน
อ๋อ แล้วหมื่นกว่านี่คือเยนต่อคู่ต่อสองคน
เย็น สองคนสองคน
ต่อสองคนนะ ก็ตกคนละประมาณ1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทเยอะเยอะเยอะก็ใช้เงิน
เยอะอยู่เยอะอยู่ ไม่กินแล้วก็กินเยอะอยู่
ใช้เงินเยอะแล้วก็กินเยอะมันจะเป็นย่อยๆอ่ะ แต่ถ้ากินเป็นถ้วยมันอิ่มกว่าเนาะ
มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เราเลือกอาหาร
โอ้ใช่ แต่ก็โอเคค่ะ
เราไม่เคยกินเราก็เลยอยากกิน
ใช่อยากกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างที่เห็น
ซื้อย่อยๆย่อยๆก็เยอะอยู่
ออกกำลังด้วยนะครับ
<laughs> บอกลูก <laughs> โอเคค่ะ ตลาดปลา happy
ขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูคลิปกันจนจบค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ใครมี plan ไปใบไม้เปลี่ยนสีเหมือนกันอย่าลืมดูพยากรณ์อากาศมาก่อนนะคะทุกคน จะได้เจอต้นไม้สีสันสดใสถ่ายรูปสวยๆ พร้อมบรรยากาศดีๆของญี่ปุ่นเนาะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ กดกระดิ่งติ๊งๆนะ คลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดค่ะ